ปัญหาสุดคลาสสิกที่พบได้บ่อยอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาฟันห่างค่ะ คลิปนี้นะคะหมอพงษ์จะพาทุกท่านมาดูการรักษาที่เหมาะสมกับเคสฟันห่างแบบนี้ค่ะ ว่าการรักษาสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็แบบไหนจะเหมาะสมที่สุด แล้วก็คนไข้ท่านนี้เนี่ยเลือกแบบไหนผลลัพธ์เป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Dentific Smile Journey นะคะ เส้นทางเพื่อรอยยิ้มที่สวยแล้วก็มั่นใจค่ะ มาพบกับหมอพวงนะคะ มาพูดคุยกันเรื่องฟันห่างแล้วก็การแก้ไขปัญหาฟันห่างค่ะ คนไข้ท่านนี้นะคะเขามาปรึกษาเรื่องฟันห่างค่ะ ที่ฟันหน้าเลย ไม่แน่ใจว่าจะอุดฟันดีหรือว่าจะจัดฟันดีค่ะ นี่คือคำถามที่เป็นโจทย์มาให้กับหมอนะคะ หมอก็แนะนำไปว่าลักษณะนี้นะคะ เหมาะกับการจัดฟันมากกว่าเพราะว่าอะไร อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือคนไข้เนี่ยมีฟันห่างหลายตำแหน่งค่ะ อันที่สองก็คือคนไข้เนี่ยมีฟันที่ค่อนข้างซี่ใหญ่อยู่แล้วค่ะ ถ้าเราเป็นการอุดปิดหรือว่าเริ่มทำวีเนียร์เลยเนี่ย ซี่ฟันคนไข้อาจจะใหญ่จนเกินไปค่ะ อาจจะดูไม่สมส่วนแล้วก็ไม่เข้ากับหน้าค่ะ ดังนั้นทั้งหมอแล้วก็คนไข้นะคะ ก็เลยเลือกเป็นการจัดฟันแทนที่จะอุดฟันค่ะ แล้วก็ในเคสลักษณะฟันห่างแบบนี้นะคะ ถ้าเราเลือกที่จะใช้จัดฟันใสเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะทำให้การจัดฟันเนี่ยเสร็จได้ไวกว่าการจัดฟันแบบเหล็กด้วยค่ะ เพราะว่าการจัดฟันแบบเหล็กเราจะต้องใช้ลวดจัดฟัน เริ่มจากการให้แรงน้อยๆ ใช้ลวดเส้นเล็กใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาที่สุดขั้นตอนขยับลวดเรียงฟันเนี่ยค่อนข้างนาน แต่ว่าถ้าเราใช้การจัดฟันแบบใสเนี่ย การจัดฟันแบบใสสามารถ control ฟันได้ในหลายมิติค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเริ่มขยับฟันปิดช่องฟันห่างได้เลยตั้งแต่ชิ้นแรกของการเลือกจัดฟันแบบใสค่ะสำหรับคนไข้ท่านนี้นะคะ มีการสบฟันที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมีการกัดสนิทนะคะ แต่ว่าฟันหน้าเนี่ยจะดูแบบมียื่นนิดนึงด้วยเนาะ นอกจากมีฟันห่างแล้วก็มีฟันยื่นค่ะ แต่ว่ายื่นไม่มากค่ะ ดังนั้นในเคสเนี้ยเราก็เลยจัดฟันแบบไม่ต้องถอนฟัน ก็จะเป็นการดึงฟันปิดช่องที่ห่างนะคะ ร่วมกับการดึงฟันหน้าให้ยุบเข้าไปค่ะ จะเห็นว่า after นะคะมีฟันหน้าที่ชิดสนิทกันดีนะคะ แล้วก็มีฟันหน้าที่ยุบเข้าไปแก้ไขฟันยื่นได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีฟันห่างแบบนี้นะคะ ยังไม่มั่นใจว่าจะอุดฟันหรือว่าจัดฟันดี หรือถ้าอยากจะจัดฟันเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราอ่ะจะเหมาะกับใสหรือว่าเหมาะกับการจัดแบบเหล็กดี ก็สามารถเข้ามาให้หมอวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการรักษาได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ให้หมอมาแชร์แล้วก็เล่าเรื่องเคสในลักษณะต่างๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด follow ไว้ให้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย